เอาบานนี้สิเก็บงานนะครับพี่น้องบานนี้ หน้ากับบ่ตนกันหลายกับสิได้ระดับแน่นะครับสิเก็บเอาเลยครับผม ข้างๆกับฟานแล้วเรือไตครับ มาหอดนี้เขาก็สิตุไปทางนะครับสร้างเรียบถมห้องหน่อยครับ การเป็นการเซ็ตสินนะครับผม โอ้ยสแต็กไอติมมาเกินเพราะนั่นแหละข้อแหงอยู่ อ้าว เก็บงานพร้อมจัดส่งครับพี่น้องให้นี่ก็สิอุยุยะแน่นะครับเพราะว่าเฟื่องหลายมาสับ เฟื่องหลายครับอ้ายแล้ววะ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นทางลงมานะครับ สิเมื่อแล้วครับบานนี้ โอ้แน่นอนหลายครับอ้ายเรา เสี้ยนฟอร์ดครับเสี้ยนฟอร์ด ครับฟอร์ดคือขนาดพี่น้อง ตัวนี้ก็สิอุยุยะคือกันครับน้ำเจ๋มันเป็นยำๆแม่งกี่ซ่อนจังหน่อย นี่ครับคันทงคันแท้ คันแท้หิมทางนะครับเพิ่นบ่อยากให้น้ำรวดออกเมื่อทางนะครับบ่อยากให้น้ำอื่นเข้ามานะครับอยากให้มีแต่น้ำให้หน้านะครับเพราะว่า อยู่นี่มันเป็นเรื่องน้ำอยู่แล้วนี่ก็เป็นทางเข้ามาครับ ตัวนี้แถมครับถมห้องหน่อย แถมฟรีห้องหน่อยอยู่นี่ห้องนึงครับ ปีต่อมาเพิ่นว่าท่านหมานการหมานงานก็สิให้เฮ็ดม่วนนี่มาจักครับพี่น้อง คันว่าอายเรา ซื้อ98ก่อนเด้อ
โอ้ยแล้วนะ แม่นว่าจะว่า
ขนาดเราซื้อ98ก่อนนี่บ่ได้มาครับพี่นานี่
เป็นเมื่อกับตัวนี้เลย
ฝากติดตามผลงานการแสดงกันเด้อพี่น้องครับ ให้เถิงนี้ นายนาเราเฮ็ดเองเลยครับ เก็บเองส่งเองครับแน่นอนครับให้ล่างนี่ แม่นผมครับเป็นเส้นแน่จักหน่อยครับใบมีดเอียงขวาหลายครับช่วงนี้ งัดแต่ต่อครับเอียงลงแบบเห็นได้ชัดเลยครับ เตือยทั้งขวาครับท่านเก็บทั้งสายนี่สีได้งามอยู่ครับแต่ว่าบ่ถนัดนะครับมันบังกอง มันหยาดมันถอยบ่ตรงครับผม เอาพบพอกันไหมพี่นาพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเมืองใหม่ครับงานหนาเฮาสิได้เฮ็ดงานหยังนะครับผม